To you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy
Happy birthday to you อ่ะพี่แผมขอให้พี่แบมแบมสุขภาพแข็งแรง
แข็งแรงอ่ะพี่แบบมันก็หอมเอาช่วยกันเออ
พี่แบมแบมเป่าเลย ว้าว
มาตบมือตบมือ
อ่ะต่อไปน้องใบบัวอ่ะน้องใบบัวเป่า
ไปน้องวัวน้องวัวเป่าให้หมดเลยนะ
อ้าว จ้าโอเค
จ้า
ให้ให้น้องวัวเป่าให้หมดเลย
โอเค
จ้า
ให้น้องวัวเป่าให้หมดเลยนะ
อ่ะร้องเพลงให้น้องใบบัวหน่อย
อ้าวช่วยกันช่วยกัน
Happy
อ่า
น้องวัวต้องต้อง
birthday to you
นี่เป็นการเป่ารอบที่สามเนื่องจากเด็กมีสามคนนะ
Happy
ครับ
birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday to you ขอให้น้อง ใบบัวเรียนเก่งๆ เป็นเด็กดีว้าว เก่งมากน้องใบบัวอ่ะใครอยากเป่าอีก
พอแล้ว
พอแล้วยัง
ยังไม่ได้เป่าเลยแหละข้าวหอม
อ่ะอ่ะข้าวหอมอ่ะต่อไปรอบข้าวหอม
เออเดี๋ยวก็ร้องไห้หรอก
แล้วพี่แหวนไม่ต้องเป่าอีก
โอ
โอ้
้
เป่าอีกได้ เป่าอีกได้ เป่าเลย เป่าทุกคนเลยได้
อ่าอันนี้รอบที่สี่นะครับ
อ่ะต่อไปอ่ะต่อต่อไป
โอเคโอเค โอเคเป่าได้
นะพี่ฟิ
เป่าได้ป้านกร้องเพลงให้เมื่อคืนลูก
ล์ม อ้าวอ่ะอ่ะข้าวหอมเป่า
นั่งตรงๆนะนั่งลงนะได้นั่งตรง
Birthday to you
พี่นั่งตรง
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อ่ะน้องข้าวหอมเป่าอ่าต่อไปพี่แบมแบมเป่าคนเดียว
เออ
ยังเมื่อกี้เขาเป่าด้วยกัน ทีนี้ต้องให้พี่แบมแบมดูหน้าพี่แบมแบมด้วยก่อนที่จะบอกว่าพอแล้วอ่ะ
เออพี่แบมเป่าคนเดียว เออ อะไร อ่ะพี่แบมแบมเป่าอีกคนนึง
น้องวัว
อ่า
น้องวัวพอแล
อยากกิ้นนะมันอยากเป่า
วน้องวัวต้องเป่ากับพี่แบม
เมื่อกี้แม่กลับแล้ว
อ่าอ่าได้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  Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday to you พี่แบมแบมขอให้พี่แบมแบมเรียนเก่งๆนะคะ
อ่าพี่แบมแบมเป่า
อ่ะพี่แบมแบมเป่า ว้า
โอ้
อันนี้รอบที่ห้านะครับ
วเก่งมาก
น้องวัวอยากเป่าอีก
ว้าว
<laughs> จะมีรอบที่หกไหมเนี่ย
เป่าเป่าแค่นี้พอนะ
อ่ะให้ให้แมลี่
นะครับผม
เพราะวันเกิดแมลี่ไง
อ่ะ
โอ้ยไม่เป็นไร
นี่เป็นวันเกิดของพี่ฟิล์มนะครับคนนี้นะครับ
พอแล้ว
อ่า
อุ๊ยเดี๋ยวต่อไปเรากินเค้กของใครดี
ครับวันเกิดคนเสื้อสีส้มนะครับ จัดพร้อมกันเลยเกิดเดือนเดียวกันนะครับ
โอเคโอเค
เออ
ห้าสิงหาคมกับยี่สิบสิงหาคม วันนี้วันที่ยี่สิบ
โอเค พี่พิมพ์คะเอาเยลลี่สีชมพู
ยี่สิบเท่าไหร่พี่ วันนี้ยี่สิบเจ็ด
ค่ะ
สิงหาคมก็มาจัดวันเกิดพร้อมกันเลยนะครับ
ป้านกมันจะไหม้ไหม
ประหยัดดี
หนูเอาสีชมพูเหมือนกัน
เอาอาชิมสีชมพู
วันนี้ก็บรรยากาศ
อ่าหยิบเลยลูกหยิบไปกินเลย
หยิบเลย อ่าอ่าอ่านี่นี่สีชมพูอยู่นี่ลูกคุณแม่หยิบให้ลูก
เล็กๆน้อยๆครับกับอาหนูน้อย Channel ครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้อาจจะได้ไม่ไม่เห็นทุกคนนัก
น้องวัวหนูไม่
ก็
หนู
เพื่อเด็กน้อยครับก็
ให้น้องใบบัวแล้วยัง
ให้ยังหนูให้น้องวัวเอา
สนุกสนานกันครับ
อ่ะหยิบให้น้องใบบัวด้วย
เอาสีชมพูนะ
เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
แม่